คุณผู้ชมเมื่อวานนี้แถวถนนเพชรบุรีตัดใหม่ นี่ภาพที่เห็นอยู่ด้านหลัง ใส่เสื้อสีเขียวเป็นไรเดอร์ Grab นะคะเข้าไปรวมตัวกันเพื่อเรียกร้องต้นสังกัดก็คือสำนักงานใหญ่
ครับ
Grab เนี่ยตั้งอยู่ที่นี่เนี่ยนะคะ บอกว่าปรับระบบใหม่แบบนี้พวกเขาได้รับผลกระทบ
อืม
ปรับเปลี่ยนหน่อยได้ไหมขีดเส้นตาย สิบสี่ วัน ถ้าไม่อย่างนั้นเนี่ยมีผลแน่นอน แล้วเดี๋ยวนี้ใครๆเขาก็นิยมสั่งอาหารแบบออนไลน์ทั้งนั้น
ครับ
ถ้าหากว่า Grab ไม่วิ่ง หรือว่าถ้าไรเดอร์มีปัญหาเรียกร้องมาแบบนี้จะได้รับผลกระทบหรือไม่ แต่ที่แน่ๆ คนที่ได้รับผลกระทบแน่นอนคือคนที่สัญจรผ่านเส้นนี้ค่ะ เมื่อวานนี้รถติดมากเลยนะคะ ประมาณสักช่วงบ่ายโมงครึ่งอะค่ะ เพราะว่ามีกลุ่มไรเดอร์จำนวนหลายร้อยคนมาชุมนุมกัน ที่หน้าอาคารธนภูมิสำนักงาน Grab ประเทศไทยนะคะ ตรงแถวเพชรบุรีตัดใหม่อะค่ะ ก็มีการจอดรถมอเตอร์ไซค์กันแบบนี้บีบแตรมีโทรโข่งส่งสัญญาณอะไรกันไป กีดขวางการจราจร ในที่สุดเนี่ยนะคะ เขาขีดเส้นตายให้ผู้บริหารของบริษัท Grab ลงมาพูดคุยกับพวกเขาในเวลาประมาณบ่ายสามโมง ถ้าหากว่าไม่มีเจ้าหน้าที่เนี่ยจะทำให้เดือดร้อนกว่านี้ก็คือจะปิดถนนมากกว่านี้ ผู้ชุมนุมลงมาชุมนุมบนพื้นผิวการจราจรเลยค่ะ เพราะว่าไม่ได้ตามข้อเรียกร้องนะ กลุ่มไรเดอร์ก็เลยรวมตัวกันล้อมอาคาร โดยเฉพาะทางเข้าออก ขวางไม่ให้รถเนี่ยภายในเข้าออกไปได้นะคะ เจ้าหน้าที่เข้าเข้ามาเจรจาบอกว่าเออเดี๋ยวนะเดี๋ยวมันเดือดร้อนอะไรกัน จนล่วงเลยมาถึงเวลา สิบหกนาฬิกาคือ สี่โมงเย็น บริษัทต้นสังกัดก็ส่งข้อความแจ้งมาทางตัวแทนไรเดอร์ บอกว่าพร้อมรับฟังความคิดเห็นของ partner ทุกคนในทุกช่องทาง สิบสี่ วันเนี่ยเดี๋ยวรับพิจารณาว่าจะปรับเงื่อนไขหรือไม่ ในที่สุดก็ได้เห็นภาพนี้นะคะ ก็เฮกัน เรามีโอกาสได้พูดคุยกับตัวแทนของกลุ่มไรเดอร์ค่ะ ชื่อว่าคุณพรเทพ ชัชวาลอมรกุล บอกว่าที่ต้องมารวมตัวเรียกร้องกันเนี่ย เป็นเพราะว่ามันมีการปรับเปลี่ยนระบบการจองรอบงาน ล่วงหน้าอย่างน้อย สาม อาทิตย์ คือต้องให้ไรเดอร์เนี่ยจองวันเวลาพื้นที่รับงานผ่านระบบ ให้มัน ให้มันแบบหมายถึงว่ามีการวางแผนกันล่วงหน้าน่ะ แต่เขาบอกว่าบางทีมันไม่เหมาะสมกับการทำงานของพวกเขาเลย
อืม
บางคนทำงานหลักมีรายได้ประจำแต่ว่าใช้เวลาเสริมมาวิ่งรถนะคะ เพราะฉะนั้นมันไม่รู้ล่วงหน้าเลย บางคนก็เลิกไม่เป็นเวลา อาจจะให้หัวหน้าอาจจะให้ทำโอ ก็ไม่สามารถจองล่วงหน้าได้ ทำงานแบบนี้มันมันไม่เหมาะกับการทำงานของพวกเขา ก็เลยยื่นข้อเรียกร้อง สาม ข้อด้วยกัน ข้อแรกคือต้องการให้ต้นสังกัดทบทวนระบบการจองงาน จองรอบงาน เนื่องจากมีผลกระทบในมุมกว้างยกเลิกการจองรอบงานได้ไหม อย่างที่สอง งานคู่ งานคู่ในที่นี้หมายถึงว่าอย่างเช่นไปรับร้านนี้ สมมุติว่าหยกเปิดร้านอาจไปรับร้านหยก แล้วไปรับกับร้านพี่แป๊ะได้ไหมที่อยู่ใกล้กัน
ค่ะ
เขาเรียกว่างานคู่ มันควรจะเป็นในละแวกเดียวกัน
อืม
ควรเป็นร้านเดียวกันเพื่อลดผลกระทบ จากการที่ลูกค้าจะรอนานๆ อันนั้นเนี่ยเขาก็บอกมาแบบนี้ ส่วนข้อที่สาม บริษัทควรล็อกค่ารอบขั้นต่ำให้ไรเดอร์ในแต่พื้นที่ให้ชัดเจนนะคะ นี่แหละค่ะคุณผู้ชมก็เรียกร้องกันไป จนในที่สุดเวลา สิบหกนาฬิกาสามสิบนาที กลุ่มไรเดอร์ก็เปิดช่องการจราจรนะคะ
อืม
ให้สามารถที่จะเคลื่อนตัวได้ แล้วก็ไปยังสถานีโทรทัศน์ย่านพระรามสี่ต่อค่ะ ก็เลยทำให้รถที่สัญจรเพชรบุรีขาเข้าขาออกก็ใช้กันได้ตามปกติ
อืม
ก็คือเปลี่ยนจากชุมนุมที่หนึ่งไปชุมนุมอีกที่หนึ่ง
อืม
ในที่สุดก็ได้เห็นการออกมาพูดของทางสำนักงานของ Grab นะคะ
อ่า
ล่าสุด Grab ประเทศไทยได้ออกแถลงการชี้แจงค่ะ กรณีที่มีไรเดอร์เนี่ยนะคะ หรือเขาเรียกว่า partner เนี่ย ให้บริการจัดส่งอาหารในเขตกรุงเทพรวมตัวกันเพื่อยื่นข้อเรียกร้องเกี่ยวกับระบบการให้บริการกับค่าตอบแทน ทางบริษัท Grab เปิดรับฟังความคิดเห็นและข้อเสนอแนะของ partner ค่ะ นอกจากนี้ก็ยังเตรียมประชุมกลุ่มย่อยกับตัวแทน partner เพื่อสร้างความเข้าใจให้ถูกต้อง ซึ่งบริษัทจะสื่อสารและชี้แจงข้อสรุปต่างๆ ให้รับทราบภายใน สิบสี่ วัน ส่วนประเด็นที่เกี่ยวข้องกับการจัดสรรงานการบริหารค่าตอบแทน ที่ผ่านมาบริษัทได้ประกาศตามนโยบายค่าตอบแทน ด้วยความรอบคอบและระมัดระวังอยู่แล้ว เอาพูดง่ายๆนะคะสำหรับแถลงการณ์ในครั้งนี้ก็คือ เดี๋ยวเขาจะรับข้อเสนอและไปทบทวนภายใน
อืม
สิบสี่ วัน
อืม